Robowealth Update ประจำเดือนนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องทุนการศึกษา HarborSpace at UTCC นะครับและตอนนี้ครับพี่อยู่กับอาจารย์เจและพี่หลวงแล้วนะครับผมสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
อยากจะถามนิดนึงครับอาจารย์เจครับว่าตัว HarborSpace at UTCC เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็จริงๆแล้วมหาลัยหอการค้าเนี่ยเราไปเจอหลักสูตรเนี่ยได้ยังไงฮะ
ตามชื่อนะคะเราจะเห็นว่ามี สอง ชื่ออยู่อยู่ในที่เดียวกันก็คือมี
อ่า
Harbor Space กับยู
ครับ ครับ
ที ซี ซี
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นความร่วมมือของ สอง สถาบันนะคะ
ครับ
ก็คือ Harbor Space University ที่สเปนบาร์เซโลนานะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยใหม่เราเรียกว่าเป็น
อืม
Startup University
อ่า
นะคะก็จะเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของดีไซน์แล้วก็
ครับ อืม
Entrepreneurship สาม เรื่อง
ครับ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วตรงกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยตรงที่ว่าเรามีเครือข่ายของภาคธุรกิจแล้วก็เราพยายามที่จะสร้างนักศึกษาของเราให้เป็นนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการก็จะตรงในเรื่อง
อืม อืม
entrepreneurship ถูกไหมคะ
ครับ
แต่ว่าความโดดเด่นของมหาวิทยาลัย Harbor Space เนี่ยทำให้เราสนใจก็คือเขามีเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของดีไซน์เข้ามานะคะซึ่งมา
อืม อืม
plug in เข้ากับมหาวิทยาลัยเรามันก็จะพอดีกันซึ่งเป็นเทรนด์ในเรื่องของการการศึกษาหรืออาชีพในอนาคตอยู่แล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตรงกับคอนเซปต์ของมหาวิทยาลัยก็คือการดึงเอา professional มาสอนนะคะ
อืม
การเรียนการสอนจะไม่ได้เกิดจากตัวอาจารย์ที่เป็นลักษณะเป็นเชิงวิชาการมากนักแต่จะเกิดจากคนที่อยู่ในวงการแวดวงนั้นจริงๆนะคะเช่นมาจาก
ครับ อืม
Google สำนักงานใหญ่ Facebook สำนักงานใหญ่นะคะ
ครับ
คนที่คิด Google Map อย่างเงี้ยมาสอนเราเอง
อืมคนที่มีประสบการณ์จริงๆในสายงานนั้นๆ
นะคะ ใช่ใช่ก็คนเหล่านี้เราจะได้พบเจออยู่ในห้องเรียนของเราเลย
อืม ครับ
นะคะอยากจะสอบถามซักถามอะไรแล้วก็ตัวเคสปัญหาประเด็นที่จะเอาเป็นโจทย์ในการคิดในห้องเรียนเวลาเราเรียนเนี่ยก็จะเป็นโจทย์ปัญหาจริงๆที่เขาพบเจอในอุตสาหกรรมจริงๆเอามาให้นักศึกษาได้ลองคิดค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะผนวกกันในเรื่องของเทคโนโลยีดีไซน์แล้วก็ความเป็นที่เป็นภาคธุรกิจนะคะที่มีเครือข่ายของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
อืม ครับ อืมครับแล้วส่วนพี่หลวงล่ะครับเรารู้จักตัวโครงการ HarborSpace at UTCC นี้ได้ยังไงครับครั้งแรก
ก็จริงๆมีโอกาสได้รู้จักกับ founder ของ HarborSpace ก็คือ Svetlana นะครับก่อนที่จะได้เจอกับทางอาจารย์เจ
ครับ อืม
ก็จริงๆผมเจอเขาตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำ HarborSpace เลยแต่เขาก็มีเล่าไอเดียให้ฟังนะครับว่าทำยังไงที่จะเอาการศึกษาคุณภาพระดับโลกระดับ
อืม อืม
Ivy League ที่เขาคิดไว้เนี่ย
อืม
เอามาแล้วสามารถทำ scale ได้โดยแพลตฟอร์มที่มีแล้วก็ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้พูดถึงขั้นโฟกัสเรื่องของ
อืม ครับ
Data หรือว่าของเรื่องของ FinTech เลยนะครับแต่ว่าคือจริงๆผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่ลงทุนในวันนี้เนี่ยกว่ามันจะเห็นผลอีกห้าปีสิบปีเนี่ยมันก็จะไม่มีใครทำแล้วมันก็จะเหมือนเวลาหายไปใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จริงๆมีโอกาสได้สอนหนังสือด้วยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเป็นเรื่องสำคัญที่น่าที่จะ มีคนเข้ามาช่วยกันถ้าสามารถทำได้ใช่ไหมครับ นี่พอ HarborSpace เป็นรูปเป็นร่างก็มีโอกาสได้คุยกับทางอาจารย์เจ ก็เลยชอบในเรื่องของคอนเซปต์ว่าจริงๆเนี่ยมีโอกาสหา exposure ให้กับนักเรียนเนี่ยจาก corporate ใหญ่ๆ จาก corporate ชั้นนำของโลกไม่ใช่แค่ของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นมันก็อย่างน้อยถ้าเราเป็นสามารถช่วยอะไรได้เป็นส่วนเล็กหน่อยนึง หรือว่ามีความตั้งใจที่ดีที่จะพัฒนาการศึกษาไทยด้วยการยกระดับเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับก็ใน Robowealth Group เนี่ย Product หลักๆ ที่เราทำตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันอยู่ สอง อันใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือในส่วนของแอปพลิเคชัน Odini เป็น Robo Advisor ลงทุนอัตโนมัติ
อืม
นะครับแล้วก็มีในส่วนของแอปพลิเคชัน Finvest นะครับที่เราร่วมทำกับทางธนาคารกสิกรไทย
ครับ
แล้วก็ Lu Global ซึ่งเป็น FinTech ระดับโลกมาจากประเทศจีน
ครับ
นะฮะซึ่งทั้งสองอันก็เป็น FinTech ในแง่ของเรื่อง Investment
อืม
นะครับก็ผมคิดว่า mission ของบริษัทก็คือทำยังไงให้เรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้แล้วง่ายกับทุกคนและมีผลลัพธ์ที่ดีด้วยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
ครับ
เราถึงเป็นที่มาของบริษัท FinTech
อืม
ผมคิดว่าจริงๆ งานในบริษัท FinTech เนี่ยหรือใน Robowealth Group เนี่ยก็มีได้หลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่งานทางฝั่งเรื่องของการลงทุน
ครับ
นะฮะหรือว่างานทางด้านฝั่งเรื่องของเทคโนโลยีการทำ coding การสร้างแอปพลิเคชันนะครับ
อืม
การเหมือนกับเป็นวิศวกร
อืม
นะครับ เเราพยายามที่จะ disrupt สิ่งที่เกิดขึ้นมานานมากๆใช่ไหมครับอย่างเช่น
ครับ
วงการอุตสาหกรรมการเงินหรือการธนาคารต่างๆเนี่ยมันอยู่มาไม่รู้กี่ร้อยปี
อืม
แต่ว่ามันเพิ่งจะมีเทคโนโลยีที่จะมาเร่งเปลี่ยนพวกนี้เมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
อืม ยังยักหลับอยู่
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเน้นเรื่องของความว่องไวนะครับความยืดหยุ่น
ครับ อยากให้หลงช่วยพูดหนึ่งครับว่าเหตุผลอะไรฮะที่ทำไมถึงเลือกน้องเวทิตคนนี้ครับเข้ามาเข้ารับทุนการศึกษา
คือประเทศไทยก็มี สินทรัพย์ที่เป็นเด็กเก่งๆเนี่ยเยอะมากนะครับมีความตั้งใจมีความขยันผมคิดว่าเรื่องสำคัญคือ ทำยังไงให้เขาได้โอกาส เข้าถึงถึงประสบการณ์จริงหรือว่าการศึกษาที่แบบดีหรือว่า ผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องของการศึกษาผ่านทางด้านของการทำจริงๆการ apply จริงๆมากกว่าการเรียนในห้องเรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอได้ทราบว่าโอเคทาง
ครับ
HarborSpace เนี่ยมีโปรแกรมแบบนี้ เป็นการยกระดับการสอนด้วยประมาณหนึ่งนะฮะเอาเรื่อง frontier ล่าสุดอย่างพวกเรื่องของ Data Science หรือเรื่อง Coding เนี่ยมาสอนให้กับ เด็กที่อายุประมาณเท่านี้เนี่ย
อืม
ผมก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยถ้าเป็นเด็กที่มีความตั้งใจแล้วพร้อมที่จะทุ่มเทกับมันไปให้สุดนะฮะแล้วก็ลองของที่เป็นอะไรที่แปลกใหม่หน่อยอาจจะไม่ได้มีการทำมาก่อนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็น chemistry ที่เข้ากันได้ครับ
ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับน้องเวทิตกันนะครับกับความรู้สึกที่น้องได้รับทุนการศึกษา HarborSpace at UTCC กันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอ่านายเวทีกัญจรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเวครับ ตอนนี้อ่าอายุ สิบแปด ปีครับผมกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับ คือตั้งแต่ประถมแล้วนะครับผมเป็นคนที่ชอบคณิตศาสตร์มาก ก็เลยอ่าอยู่ในสายของวิทย์คณิตเนี่ยฮะมาโดยตลอดตั้งแต่ประถมเลยครับ ที่นี่
ครับ
ที่กำเนิดวิทย์เนี่ยเขาก็ได้มีอาจารย์ที่คอยแนะแนวเราก็
อืม
ได้ยินชื่อของ HarborSpace University มาของ ยู ทีซีซี
ครับ
ครับเป็นเป็นโครงการ
อืม
อ่าไทยสเปนนะครับ ก็สนใจเพราะว่ามีโปรแกรมในส่วนของอ่า
ครับ
Data Science ในส่วนของอ่า Cyber Security แต่ว่าของผมเนี่ยฮะลง
ครับ
Data Science ก็เลยสนสนใจด้านนี้ก็เลยสอบเข้าแล้วก็สมัครเข้ามาครับอ่าก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอบคุณทาง
อืม
Robowealth มากนะฮะที่ช่วยอ่าสนับสนุนในการที่จะให้ผมได้เรียน programming นะฮะก็รู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าผมอยากบอกพี่ๆ Robowealth นะครับผมก็อยากจะบอกกล่าวขอบคุณนะครับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับผมที่ได้มาเป็นอ่าส่วนหนึ่งของทาง Robowealth แต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยฮะผมอยากจะอ่าลองมาร่วมทำงานกับทาง Robowealth ด้วยถ้าถ้าถ้ามีโอกาสนะฮะแล้วก็ถ้าแต่ว่าถ้าผมได้ไปทำสตาร์ทอัพได้มีบริษัทเป็นของตัวเองก็อยากจะมี cooperation กันระหว่างระหว่างบริษัทนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนที่อยากจะบอกพี่ๆทาง
ครับ
Robowealth นะครับ
อ่าครับเราได้ฟังบทสัมภาษณ์ของน้องเวทิตไปแล้วนะครับก็แน่นอนว่าทางน้องเวทิตเองก็รู้สึกว่าขอบคุณนะฮะที่ทาง Robowealth เองนะครับก็ได้ให้ทุนการศึกษาตัวหลักสูตร HarborSpace at UTC นี้ไว้นะครับก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านในวันนี้ด้วยนะครับกับบทสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ